สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Jiffy Ketki Style นะคะ วันนี้ก็ว่างๆนะมาทำคลิปเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์ใน Shopee นะคะ หลายคนก็อาจจะเคยรู้จัก Shopee แล้วเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยใช้งานนะคะ ใน Shopee เนี่ยก็จะมีสินค้ามากมายเลยเนาะราคาถูกๆก็มีมากมายนะเผื่อเพื่อนๆอยากสนใจนะคะ อยากเข้าไปสั่งซื้ออย่างเงี้ยก็จะมาแนะนำตั้งแต่วิธีการสมัครเลยนะคะ วันนี้สมัครยังไงแล้วก็ซื้อสินค้ายังไง แล้วก็ชำระเงินยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Shopee มาก่อนนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ จะเป็นไอคอนสีส้มนะคะ แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว S นะอ่า Shopee นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากดเข้าไปทำตามขั้นตอนตามนี้นะ อันดับแรกนะคะ เรากดเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ มันก็จะให้เราเนี่ยลงชื่อเข้าใช้นะคะ หรือว่าเข้าสู่ระบบนะคะ เราก็สามารถทำได้ สาม วิธีก็คือสามารถใช้เป็นอีเมลเนาะ แล้วก็เป็น Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อกับ ไลน์ ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเข้าเป็น Gmail นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ใช้ Facebook หรือว่าไม่ได้ใช้ ไลน์ นะคะ ก็ใช้เป็น Gmail ที่เรามีนะ มันก็จะขึ้นมาว่า Shopee นะคะ ต้องการที่จะเข้าถึงบัญชีใช้ Google เพื่อลงชื่อเข้าใช้นะคะ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการพิมพ์อีเมลของเรานะคะ เข้าไปพร้อมกับรหัสผ่านนะคะ ต่อไปนะคะ มันก็จะขึ้นให้เราเนี่ยทำการใส่ชื่อผู้ใช้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการลงทะเบียน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เข้ามาที่หน้านี้อ่า ต้อนรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็จะมีโค้ดมีส่วนลดสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ให้กับเราด้วย เราก็สามารถเก็บไว้ได้นะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีอีเมลนะ อย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย เราก็ต้องทำการยืนยันอีเมลนะคะ โดยเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ ของเมลที่เราใช้งานนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการยืนยันอีเมลนะคะอ่าเราก็กดยืนยันอีเมลได้เลยนะคะ อ่าเมื่อยืนยันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาของ Shopee เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยอ่าเพื่อนๆสามารถค้นหาสิ่งของนะ ได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะ ก็จะมีเนี่ยรายการนะคะ เยอะแยะเลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ ตรงด้านล่างนะคะ ก็จะมีสินค้าแนะนำประจำวันนะคะ แล้วก็เป็นหน้าของฟีดนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับข่าวเนาะของ Facebook นะคะ เห็นไหม เราก็สามารถดูนะ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นไลฟ์นะคะ ก็เหมือนกับที่เขาไลฟ์ขายสินค้านะ ไลฟ์นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม แบบนี้นะคะ อันต่อไปก็คือเป็นการแจ้งเตือนว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง มีอะไรที่อัปเดตบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเป็นรูปคนนะ ก็คือฉันนะคะ ก็คือเป็นข้อมูลของเรา เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะ เหมือนกับว่าถ้าเราสั่งอะไรไป เราจะติดตามออเดอร์ เราจะดูรายละเอียดเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นหน้าข้อมูลของเรา เราเคยซื้ออะไรไปบ้างนะ หรือว่าเรากดถูกใจอะไรไว้บ้างนะคะ ก็จะอยู่ในหน้านี้ เดี๋ยวเราลองมาเลือกสินค้ากันดูนะคะว่าอ่าถ้าสินค้าที่เราอยากได้แล้วเราจะสั่งซื้อยังไงนะ สมมุติว่าเรากำลังจะซื้อรองเท้านะคะ รองเท้า เพื่อนๆก็พิมพ์เข้าไปที่ด้านบนนะ ด้านบนตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรองเท้านะหลากหลายรูปแบบเลยให้เราเลือก พร้อมกับมีราคาให้ด้วย แล้วก็เห็นไหมคะเนี่ยเยอะแยะเลย สมมุติว่าเราสนใจรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าช้างดาวเนาะ เราสนใจรองเท้าช้างดาวเราก็กดเข้าไป เขาก็จะมีรายละเอียดของร้านนะคะ ของรองเท้าเนี่ยบอกเราตรงนี้ หรือถ้าเราจะเก็บสินค้าเนี้ยไว้ดูครั้งต่อไปนะ เราสามารถกดได้นะคะที่หัวใจตรงนี้เนาะ รองเท้ามีสีอะไรบ้าง เห็นไหมเห็นไหมคะ เขาจะมีบอกเนี่ย มีสีขาวสีดำ เราก็สามารถกดเข้าไปดูตัวเลือก ก็จะมีบอกเบอร์อะไรไซส์อะไรนะคะ มีหมดเลยสมมุติว่าเราเลือกสินค้าได้แล้วนะคะ เราเลือกรองเท้าสีขาวเบอร์เก้าแบบนี้ เราสามารถกดเพิ่มสินค้านะคะ ลงไปที่รถเข็น อ่า เลือกไปที่รถเข็นสีเขียวตรงนี้ แล้วเราจะเก็บไว้ก่อนหรือว่าจะจ่ายเงินเลยก็ได้ เหมือนแบบถ้าเรายังไม่อยากซื้อแต่ว่าเราอาจจะอยากจองไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เผื่อว่าเอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้ามาซื้อหรือพรุ่งนี้ค่อยซื้ออย่างเงี้ย เราก็เพิ่มไว้ในรถเข็นได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะซื้อเลย ตอนนี้มันก็จะมีปุ่มสีส้มเห็นไหมซื้อเลย ซื้อสินค้านะได้ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วกดเพิ่มไปที่รถเข็นก็ได้ รถเข็นของเรานะ มันจะอยู่ด้านบนเห็นไหมเพื่อนๆตรงนี้เห็นไหมคะอ่าเรากดเข้าไปในรถเข็นมีอะไรบ้าง มันก็จะมีสินค้าที่เราเคยเลือกไว้ เลือกไซส์เลือกสีเลือกอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็จะอยู่นี้ วันหนึ่งสมมุติว่าเราอยากจะซื้อแล้ววันนี้เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเลือกสินค้ามาหลายชิ้นของร้านนี้แต่ว่าจะซื้อชิ้นเดียวเนี่ยเราก็เลือกแค่ชิ้นเดียวมันสามารถกดเข้ากดออกได้นะลูกศรตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดบอกเราด้านล่าง สินค้าเท่าไหร่กี่บาทและชำระเงินเลยไหม สมมุติว่าเราชำระเงินเรากด แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เราเพิ่มชื่อที่อยู่สำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อเลยเนาะแล้วกดตกลงไปเพื่อทำการเพิ่มที่อยู่นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าเราชื่ออะไรบ้านเลขที่เท่าไหร่รายละเอียดตรงนี้ อ่า อย่างเงี้ยกรอกให้ครบถ้วนนะขนส่งจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียด มันจะมีรายละเอียดนะเกี่ยวกับการ จัดส่งนะคะ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอกว่าค่าขนส่งเท่าไหร่บางร้านนะก็จะมีตัวเลือกหลายอันนะคะ บางร้านก็จะไม่มีตัวเลือกเนาะก็เป็นแบบขนส่งธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเขาจะมาส่งช่วงไหนได้บ้าง จะเป็นทุกช่วงเวลาหรือว่าวันทำการยกเว้นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้นะเมื่อสามารถเลือกได้อ่าเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะอย่างนี้เราก็กด back กลับไปนะ เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าค่าของทั้งหมดของเราเนี่ยเท่าไหร่ เราสามารถพิมพ์ข้อความไว้ในตรงหมายเหตุได้นะว่าเกี่ยวกับคนขายนะคะ ถ้าไม่มีสีขาวอาจจะเอาสีดำอะไรเงี้ยเราก็สามารถพิมพ์ข้อความบอกไว้ได้ หรือถ้าไม่มีไซส์ที่ต้องการหรือสีที่ต้องการ ให้ยกเลิกออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็พิมพ์บอกไว้ เสร็จแล้วนะคะมันก็จะมีส่วนของโค้ดส่วนลดสำหรับคนที่เก็บโค้ดมาหรือว่าเป็นลูกค้าใหม่เงี้ยเขาก็จะมีโค้ดให้เราก็เข้าไปดูว่าเรามีโค้ดอะไรบ้าง กดเข้าไปมันก็จะมีบอกเห็นไหมมีโค้ดส่งฟรีเนี่ยเราก็สามารถเลือกใช้ที่มันได้ตามเงื่อนไขนะคะที่เขากำหนดเช่นโค้ดส่งฟรีเฉพาะลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยครั้งแรกที่เราใช้เราก็จะได้โค้ดแต่ว่าครั้งต่อไปเราไม่ได้เป็นลูกค้าใหม่แล้วเราอาจจะไม่ได้อย่างนี้เนาะเราจะใช้โค้ดไหนเราก็เลือกแล้วเราก็กดตกลงเอาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆก็คือตรงนี้ด้านล่างนะเป็นส่วนของการชำระเงินนั่นเองนะคะเราก็กดเข้าไปในส่วนของการชำระเงินอ่าเขาจะมีรายละเอียดตามนี้เลยมี Shopee Pay นะคะมีบัตรเครดิตด้วยนะแล้วก็อ่าเป็น Mobile Banking นะคะหรือว่าชำระผ่าน เอ ที เอ็ม ชำระผ่านบัญชีธนาคารหรือเก็บปลายทางนะเท่าที่เราสังเกตดูก็คือบางร้านที่เขามีให้เก็บปลายทางก็จะสามารถเก็บปลายทางได้ แต่ว่าถ้าบางร้านไม่มีอย่างเงี้ยตัวเลือกนี้ก็อาจจะไม่มีให้นะคะสมมติว่าเราจะเลือกเป็นผ่านบัญชีธนาคาร เราก็เลือกไปปุ๊บแล้วเราก็ยืนยันก็คือเลือกตัวเลือกที่เราสามารถชำระเงินได้สะดวกที่สุดนะเราก็เลือกแล้วเราก็ยืนยันไปพอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเขามีรายละเอียดการสรุปยอดด้านล่างเห็นไหมค่าของเท่าไหร่ค่าส่งเท่าไหร่รวมแล้วทั้งสิ้นเท่าไหร่นะแล้วเราจะซื้อเลยไหมถ้าเราจะซื้อเลยเราก็กดสั่งซื้อนะคะอ่าสำหรับใครที่ทำการซื้อครั้งแรกนะเขาจะให้เรายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ก่อนนะคะเราก็ใส่หมายเลขของเราไปนะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีเลข โอ ที พี นะมาให้เรากดยืนยันนะสำหรับยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะคะเราก็ใส่หมายเลขนั้นเข้าไปเนาะหลังจากที่เรายืนยัน โอ ที พี เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้มาถึงหน้านี้เนาะเป็นข้อมูลการชำระเงินนะคะสำหรับการชำระเงินแบบโอนผ่านบัญชีธนาคารเนาะเขาก็จะมีเลขบัญชีของ Shopee ให้นะคะเห็นปะ เราสามารถเอาเลขบัญชีนี้นะคะก็ไปโอนผ่านแอปก็ได้เนาะให้มีสลิปมานะคะแล้วก็นำหลักฐานนะคะที่เรามีเนี่ยเห็นไหม มาอัปโหลดตรงนี้ สมมติว่าเราโอนเสร็จแล้วเราก็ทำการยืนยันเนาะโดยอัพภาพภาพของสลิปเนาะตรงนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วมันก็จะให้เราเลือกรูปใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ให้กรอกตรงนี้ด้วยว่ามีวันที่โอนนะวันที่เท่าไหร่เวลาที่เราโอนโอนจากธนาคารอะไรนะคะโอนไปยังธนาคารอะไรก็คือโอนไปของ Shopee ธนาคารอะไรนะแล้วก็เลขท้ายของบัญชีตรงนี้ก็คือบัญชีของเราเลขท้ายประมาณสี่ตัวนะคะเราก็ใส่เข้าไป ใส่เสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็กดส่งนะอันนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นเขาก็จะทำการตรวจสอบยืนยันนะคะหรือถ้าเรากดสั่งซื้อแล้วเรายังไม่ได้โอนนะคะเขาก็จะสามารถกดตรงนี้เห็นไหม ไม่มีหลักฐานนะเดี๋ยวจะอัพโหลดทีหลังอะไรเงี้ยเราก็ไปโอนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาอัพก็ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็รอเนาะมันจะมีการตรวจสอบอะไรเรียบร้อยนะมันจะมีหน้าหน้าฉันนะคะกลับมาที่หน้าฉันมาที่หน้าฉันมันก็จะมีตรงนี้บอกว่าสินค้าเนี่ยชำระเงินหรือยังหรือว่ายังไม่ได้ชำระนะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ชำระมันก็ขึ้นตรงที่หัวข้อว่าต้องชำระนะคะแล้วก็ที่ต้องจัดส่งถ้าเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายการมาขึ้นตรงที่ร้านต้องจัดส่งนะแล้วก็สินค้าที่ต้องได้รับก็คือเดินทางการจัดส่งเรียบร้อยและต้องได้รับแล้วถึงวันที่กำหนดเนี่ยมันก็จะขึ้นหัวข้อที่หัวข้อนี้ก็อันสุดท้ายคือให้คะแนนหลังจากที่เราได้รับสินค้าแล้วนะคะเราก็จะต้องให้คะแนนเกี่ยวกับร้านค้าการขนส่งเป็นยังไงเขาตอบเร็วตอบช้าอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นการรีวิวไปในตัวนะคะเขาก็จะมีให้เรารีวิวข้อรีวิวให้เขาไปเนาะเรียบร้อยเสร็จสิ้นเนาะสำหรับการสั่งซื้อสินค้าของ Shopee นะคะแล้วก็รวมไปถึงการโอนเงินอ้อแล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับการสั่งซื้อสินค้าใน Shopee อยากให้ทุกคนนะคะก่อนที่เราจะเลือกซื้อสินค้าจากร้านใดก็ตามนะให้ทุกคนดูรีวิวนะคะเป็นหลักบางร้านเนี่ยก็อาจจะมีแบบตอบช้าหรือว่าส่งช้าหรือเขาจะมีรายละเอียดบอกเนาะก็ต้องอ่านรายละเอียดก่อนนะคะแล้วก็อ่านรีวิวประกอบกันไปเนาะเพื่อให้การซื้อของเราเนี่ยปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้สินค้าที่ดีนะเป็นการแนะนำแล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยซื้อนะคะหรือว่าอาจจะไม่เคยรู้ตรงนี้เนี่ยก็นำไปใช้ได้สำหรับการช้อปปี้นะคะออนไลน์ในครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆโนที่ยังไม่ได้เคยช็อปออนไลน์หรือว่าอยากจะซื้อของผ่าน Shopee อย่างเงี้ยแต่เตือนไว้อย่างหนึ่งนะคะห้ามโอนไวนะคะเลือกสินค้าที่เราชอบเนาะหรือว่าต้องการใช้งานจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเจออันโน้นอันนี้อยากซื้อไปหมดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเงินหมดบัญชีไม่รู้นะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย